สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำการ test ก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้ากันอีกเครื่องนึงครับผมกับเจ้าเครื่องนี้นะฮะ ลูกค้าส่งมาทำสีเทาเข้มนะเทาลัมโบตัดแดง inner แดง ติดฟิล์มจอแดงให้ลูกค้าครับผม มาครับมามา test การใช้งานกันเลย
เตาแก๊สสแตนเลสเคลือบทองเหลืองหัวคู่แถมฟรีหม้อแขกสามใบพร้อมฝาปิด กระทะเคลือบ non-stick หนึ่งใบ
test การใช้งานก่อนส่งมอบคืนสู่เจ้าของนะครับ
เช้าจรดเย็น Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดาวนี่กลิ่นหอมดอกไม้บานสะพรั่ง หอมละมุน ยาวนาน
อ่าโอเคตรงนี้ก็ลงทีมให้ลูกค้าครับ ลงทีมกับจอ ลงทีมกับหน้าจอ ค่าโอมอ่านนะฮะค่าโอมอ่าน ปรับวัตต์ขึ้น ปรับวัตต์ลง
เขินมากด้วยความที่เราไม่เคยได้ร่วมงานด้วย
โอเคนะครับผมมาดูการยิงไฟ
ด้วยความที่อาพี่บุญเขาเป็นคนที่
ยิงไฟ
แต่มันก็เขินแหละเออ
วาบ
ตอนอะไรอย่างเงี้ยอืม
วาบ
ดงดอกไม้คืนนี้เวลาสองทุ่มครึ่งนะคะ
เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอลมีตัวยามีโคบาลามิน
วาบ โอเคครับผม ใช้งานปกตินะยิงไฟ
พระเอกหนุ่มมากความสามารถฟอยบักผมพง
นอกจากเล่นละครแล้วเนี่ยกีฬาเขาก็เก่ง
ช่วงนี้ก็จะอินพวกเซิร์ฟ
เซิร์ฟไง
นั่นเซิร์ฟมาที่นี่หลายทีแล้วเมื่อไหร่จะเปลี่ยนพิธีกร
ก็พรุ่งนี้บินครับ
<coughs>
พรุ่งนี้บิน
สามสิบเอ็ดดูออนไลน์
ลูกค้าก็ตามสไตล์ครับ นอนเกาไข่รอ
กลิ่นแบบไหนล่ะที่จะทำให้สามารถยั่วผัวคนอื่นได้เก่งๆแบบเธอ
สรุปไม่ได้ทำอะไรทั้งหมดไม่ได้แต่แค่หิวแสงเหมือนจะทำตัว toxic แบบนี้ที่ไม่ชอบ
งั้นพี่ก็เลือก
ฐานออกยากยาก
เลือกเลยหรือพี่จะเลือกเมียพี่
ถ้าคุณไม่มีลูกกับออยอ่ะพวกเราคงเลิกกันแล้วใช่ไหมคะ ความรักมันไม่มีใครแพ้ใครชนะหรอก
ก็หมายความว่าเหมยต้องยอมรับ
โอเคครับผม ใช้งานปกตินะครับผม ก็บินพรุ่งนี้ครับ นอนเกาไข่รอได้เลยครับผม โอเคครับ จบการ test แต่เพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย love you.
อยากดูแลแสงเหนือแบบนี้